ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ
โอ้
ฮัลโหลพ่อได้ยินไหม
ยินได้ยิน
เพิ่งถึงวัดเหรอคะ
ใช่ ว่าอะไรอ่ะ
พ่อเขามาทวงยอดหนูเนี่ย
แล้วเธอจะให้พ่อทำไง นะ เมื่อกี้ก็ อยู่งานศพไปยืมเจ้าคณะภาคก็แล้วที่
เจ้าภาพเหรอคะ
เจ้าคณะภาคเจ้าภาพเลยยืมมาแล้วเดี๋ยวโอนให้อะไร เธอเธอเธอจะให้พ่อทำไงครับ มันช่วยกันคิดเนี่ยครับ มัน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 ไม่ไหวแล้วมันมัน มันก็หมดที่ไปไงมันจะเอาอย่างไร เงินติดตัวยังไม่มีเอานี่เงินเติมน้ำมันได้มาสามพัน ก็ทุ่มกับชีวิตเธอหมดแล้ว แล้วจะไปหาอะไรคุยดีสามสี่แสนเนี่ยมัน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  มันมันประสาทแล้วไม่ใช่พ่อประสาทแต่พ่อก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนแล้ว มันจะฆ่าเราตายหรือจะทำไงเธอทานเธอจะตัวหัววินก้าวแต่ มันไม่มีไง พูดยังไงดีอ่ะ มันไม่มีมันก็ ก็คือไม่มีไม่รู้จะไปเอาใคร ก็คุยกันได้อย่างนี้แหละก็ หาทางออกเราช่วยกันคิดดิ หวยก็ไม่ถูกยืมก็จนเงินยืมกันหมดที่ยืมแหละ
อ่าอ่าวันนี้เขาแจ้งไปแจ้งล่วงหน้าไปอ่ะเพราะยอดต่อไปพ่อพอจะหาล่วงหน้าไว้ได้ไหมอ่ะ
ก็เนี่ยคุยเอาไงมันข้างหน้าพ่อก็ไม่มีกัน มีตรงนี้มันหาไม่ครบหรอก แต่น้องแต่งพอได้แต่ถ้าสิบวันจะได้ แกแกเล่นมาทุ่มกับพ่อคนเดียวหาคนอื่นไม่ช่วยเลย มันก็ไม่ไหว ไม่ดีพ่อเป็น ผู้ใหญ่ เราไม่ใช่เศรษฐีนะแกนะ เราไม่ใช่เศรษฐีเราพูดต้องพูดเรื่องจริงก่อนชีวิตเราพูดเลย เราไม่มีเงินเก็บ เราก็บินมาแล้วนะ ระบบระบบเธอเป็นไงพ่อก็ทำให้เข้าใจแล้วก็หามาให้เขาเนี่ยเต็มที่เลย อีกหน่อยนิด หนูแย่เขาทวงหนูพ่อก็พ่อจะไปทวงใครทำจะไม่ได้ ยืมเงินมัดก็ไม่ได้ เหลือกี่งวดตัวเนี่ย
นี่ไงที่ใบที่หนูส่งไปล่าสุดอะ
เหลือที่น้ำไม่สี่ดิ
ห้า
ฮะ
วันงวดเนี้ยงวดที่สองของเดือน ธันวา
มันจะมีเดือนไหนอีกอะ
นั่นก็ของหกยอดสุดท้ายเนี่ย
ฮะ
ก็หกยอดสุดท้ายก็หกยอดของเดือนธันวาเนี่ยหนูติ๊กไว้ถึงงวดที่สองอ่ะ
ชุดที่สองไอ้ที่แดงๆใช่ไหม
ใช่
แล้วเหลือกี่งวดอ่ะ
สี่
สี่ก็ล้านหนึ่ง ไอ้สองล้าน ใช่ไหม
อืมค่ะ
ครับก็อันนี้เป็นคลิปที่ทางทีมงานนะครับนำเสนอนะครับจากเป็นทางการจากทางทีมงานนะครับคลิปนี้ จะยืนยันความโปร่งใส นะครับแล้วก็มาตรฐานในการปฏิบัติงาน ของทีมนะครับว่าเราเราทำเป็นวิทยาศาสตร์นะครับทางเทคโนโลยีทางเส้นทางการเงินที่มันจะ intercept พฤติการ แล้วก็เจตนาพิเศษนะครับมันยืนยันได้สองมิติก็คือในเรื่องความสัมพันธ์นะครับระหว่างตัวอดีตเจ้าอาวาสกับคุณรัญญวรรณกับสองนะครับ การรู้หรือไม่นะครับว่า อรัญญวรรณต้องการเอาเงินไปทำอะไรท่านคงได้ฟังแล้วนะครับนี่คือสองมิติที่เราเราจะยืนยันในเรื่องของเจตนาพิเศษในการทุจริตเบียดบังเงินวัดไร่ขิงในฐานะเจ้าพนักงาน นะครับเพราะฉะนั้น ต่อไปนะครับจะเป็น ช่วงของการเปิดโอกาสให้ สื่อมวลชนได้ซักถามทางเจ้าหน้าที่ทุกส่วนจะตอบในส่วนที่ไม่เกิดความเสียหายกันในเชิงคดีนะครับในส่วนที่เราสามารถที่จะเปิดเผยได้นะครับบางส่วนที่เราเปิดเผยไม่ได้อันนั้นเพื่อเหตุผลความจำเป็นในการสืบสวนขยายผลนะครับเพื่อผลประโยชน์ในเชิงคดีต่อไป
เว็บพนันออนไลน์นี่เต็มบ้านเต็มเมืองแม้กระทั่ง พระบางวัดก็ตกเป็นผีพนัน นะครับเสียเงินเสียทองพระพระต้องเอาเงินวัด ไปให้ผู้หญิงไปแทงพนันอะไรต่างๆสามร้อยสี่ร้อยล้านตามข่าว ผมก็ไม่ได้หมายถึงใครนะแม้กระทั่งพระยังติดการพนันเล่นพนันออนไลน์ รายงานข่าวข่าวลือเขาบอกมีหลายวัด เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนพระลูกวัด วัดไหนพระติดการพนันก็แจ้งตำรวจ นะแจ้งเอ่อเขาเรียกอะไรสำนักงานพระพุทธศาสนา สำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีเรื่องเอ่อพระโกงเงินวัด สามร้อยล้านเนี่ยก็ ก็สำนักงานนี้ก็ไม่เห็นหัวเลยไม่รู้ไปไหนหรือเปล่า นะครับใครเคยเห็นสำนักงานพระพุทธศาสนาบ้าง เขาทำหน้าที่อะไรยังไงพี่น้องประชาชนคิดว่ายังไง นะครับเห็นไหมสำนักงานพระพุทธศาสนาไปไหนหมดอ่ะ นะครับนะ อืมอืม นะครับไปไหนนะครับเขามีหน้าที่ในการดูแลนะครับ นะสำนักงานพุทธศาสนาก็ดูแลวัดต่างๆอย่าให้พระอย่าให้เจ้าอาวาสโกงเงินวัด นะเจ้าอาวาสติดผู้หยงผู้หญิงอะไรต่างๆนะเจ้าอาวาสวัดไหนถ้าเกิดว่านะมีกิเลสตัณหาราคะเยอะ ก็น่าจะสึกออกมาจริงไหมครับ พี่น้องว่าไงก็บวชจนรวยแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสรวยแล้วก็ ก็สึกออกมาก็เอาเงินที่หามาได้ทั้งชีวิต ก็ไปอยู่กับเมียอยู่อะไรก็ได้นะครับนะสึกออกมาดีกว่า ถ้าคิดว่าเรามีกิเลสตัณหาเยอะ นะครับไปดูอย่างท่าน นะมหาไพวันแพรรี่มหาสมปอง พอถึงจุดหนึ่งเขาอยากจะทำมาหากินเขาก็สึกออกมานะ ผมว่าดีกว่านะครับพี่น้องคิดยังไง นะครับนะนะครับก็ควรที่จะสึกออกมาครับ อยากมีเมียอยากมีอะไรต่างๆนะพระบางรูปตามข่าวนะ ก็มาสำเร็จความใคร่บ้างอะไรบ้างนะดูทุเรศทุลังอาตมาใกล้เสร็จแล้วอืมมันคือฟังข่าวมันทุเรศนะ นะครับดูสีกาอาบน้ำบ้างอะไรต่างๆนะพี่น้องคิดอย่างไร จริงๆนะน่าจะมีกฎหมายให้ติดคุกติดตารางนะ พวกนี้ก็ทำให้ภาพลักษณ์ โดยรวมของศาสนาเสียหายไปด้วยจริงๆมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว ของคนที่เอาผ้าเหลืองมาใส่ นะครับแล้วก็ทำให้มันมัวหมองไปด้วยผมเองก็ยังนับถือศาสนาพุทธนะ แต่ผมก็ไม่ชอบอะไรที่จะไปพวกวัดดังๆอะไรนะ เพราะส่วนใหญ่มันก็เน้นเรื่องการบริหารพระดังๆระดับเจ้าคุณ บางรูปบางอะไรต่างๆมันก็จะเข้าพบเข้าอะไรก็ต้องมีเงินห้าหมื่นแสนหนึ่งจะนิมนต์ก็ต้องเป็นล้าน เพราะฉะนั้นใครจะเชิญพวกพระระดับเจ้าคุณทั้งหลายเนี่ยไปท่องไปเทศอะไรต่างๆมันใช้เงินใช้ทองเยอะ นะครับนะและพระพวกนี้ก็มีตำแหน่งตำแหน่ง นะครับลูกศิษย์ลูกหาก็จะเป็นคนมีเงินมีอำนาจ ก็เป็นช่องทางในการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งใครอยากจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ไปวัดพวกนี้เยอะ ทำให้พระพวกนี้ก็กลายเป็นนะมาเฟียก็มีผู้มีอิทธิพลก็มีอันนี้คือเรื่องจริงนะ นะครับอันนี้